ชุดจั่วแบบนี้ทำผ้าม่านแบบไหนดี โดยทั่วๆไปนะคะ อาจจะนิยมทำแค่สุดตรงคานปูนแบบนี้นะคะ และด้านบนก็ติดฟิล์มเอาค่ะ เพราะว่าการทำแบบนี้ก็เหมือนการติดผ้าม่านแบบทั่วๆไปค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนค่ะ ซึ่งการทำผ้าม่านแบบสุดจั่วนะคะ ต้องใช้ทั้งประสบการณ์ ความชำนาญและความเชี่ยวชาญของช่างที่มีประสบการณ์มากๆในการทำนะคะ เพราะว่าขั้นตอนของการทำค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนนะคะ หลายขั้นตอนมากๆ ต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ แน่นอนนะคะ malidesign ของเรามีประสบการณ์ในการทำชุดจั่วแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ หวานก็เลยแนะนำให้ลูกค้านะคะทำขึ้นสุดเลยค่ะทำเป็นทรงสามเหลี่ยมลงมาเลยนะคะ การติดรางก็คือติดรางแบบเอียงลงมาเลยค่ะ ซึ่งติดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรารอชมตอนเสร็จแล้วนะคะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับชุดจั่วค่ะ ติดเป็นแบบม่านลอนรางเทปนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ถ้าเราไม่ติดแบบนี้นะคะ เราก็จะติดแบบตรงๆ อย่างที่หวานบอกไปว่าถ้าติดแค่ระยะคานมันก็จะเป็นแค่แบบตรงๆ แบบปกติธรรมดาเลยค่ะ แต่อันนี้ที่บอกเลยนะคะว่าเราแนะนำให้ลูกค้าติดขึ้นสุดจั่วแบบนี้นะคะ ติดออกมาเสร็จก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยอลังการเป็นกระโจมนะคะส่วนเรื่องของการใช้งานสงสัยไหมคะว่ามันรูดได้ไหม ต้องบอกเลยว่ามันรูดไม่ได้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ถ้าเราอยากได้แสงอยากจะเปิดรับแสงนะคะ ก็สามารถรวบนะคะ ใช้สายรวบแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนถ้าเราต้องการความทึบแสงเราก็ต้องแกะสายตัวนี้ปล่อยออกมานะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานของชุดจั่วค่ะ ไม่สามารถรูดได้นะคะ ส่วนลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะชอบแบบตรงไปเลยนะคะ หรือว่าแบบจั่วแบบนี้ malidesign ของเราก็ทำให้ได้ทุกแบบเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถส่งขนาดค่ะกว้างสูงหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรก็ได้ค่ะ มาให้เราประเมินราคาก่อนค่ะอ๋อวิธีการวัดชุดจั่วใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบตรงนะคะ ก็สามารถวัดแบบตรงได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้ชุดจั่วแบบนี้นะคะ ต้องวัดนะคะ จากชุดมุมสามเหลี่ยมด้านบนเห็นไหมคะ เป็นแนวทะแยงลงมานะคะ และต้องวัดความสูงเป็น2แบบนะคะ แบบแรกเราต้องวัดจากพื้นตรงนี้ถึงไปสุดขอบมุมด้านบนนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะวัดจากสุดจั่วสูงสุดเลยนะคะ ถึงพื้นนะคะ ลูกค้าต้องวัดแบบนี้มาให้นะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินราคาแล้วราคาจะได้เป๊ะ ลูกค้าจะได้ไม่มี error หน้างานนะคะ ถ้าลูกค้าวัดมาแบบตรงๆแบบนี้บอกเลยว่าไปหน้างานราคาจะ error นะคะ เนื่องจากความสูงของเขาจะค่อนข้างแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ส่วนชอบแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากได้แบบไหนสามารถทักมาปรึกษา malidesign ของเราก่อนได้เลยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @malidesign ค่ะ